รู้สึกว่าหลงไหลส่วนตัว แล้วก็รู้สึกว่าความรักเข้าไปได้ราบรื่น
คือ
แล้วก็มีเกณฑ์ในปลายปี
อืม
57 หรือต้นปี ห้าแปด เนี่ย ข่าวฟันธงมันแน่ ๆ เลยว่าจะต้องมีการแต่งงาน
ว่า
คือ
และจะต้องสมันคือคู่ของชมพู่อารยา
อ่า
เอา
และแพน
อ๋อ
คุณน็อต
อ๋อ
เค้กกับ
อ่า
สารวัตรหมี
อ่ากับ
อ่า
คุณคิดว่าแต่งงานแน่นอน
หมีครับผม
เพราะว่าแพนเค้กเนี่ยเล่นลำซิ่งซิงเกอร์ด้วยกันตั้งแต่ตอนเออช่วงปี ห้าห้า ที่ซ้อมกันมาตลอดช่วง
ครับ
สิบ เดือนเนี่ย
ครับ
ยังยังครบยังไม่ถึงวันนี้กับสารวัตรหมีเนี่ยช่วงนั้นยังเป็นสองปีที่แล้ว
อืมอืม
เราก็คือดูให้ตั้งแต่ตอนซ้อมแล้วว่าคือคนนี้น่ะใช่
อ๋อ อ๋
ตอนตอนที่
อืม
อ
จัดการเลย
ตอนที่สัมภาษณ์ล่าสุดเนี่ยเกิดมาคุยได้กลิ่นแล้วนะมดดำได้กลิ่นว่าคู่นี้มีสิทธิ์แต่งในปีนี้ เหมือนกับพร้อมแล้วล่ะเขา
ของเขาจริงๆ
เขาก็มีข่าวออกมาแล้วว่าจะแต่งมิถุนายนแต่ปรากฏว่าเขาก็ออกมาปฏิเสธแล้วว่าไม่ใช่
พร้อมแล้วล่ะ ฮะ เอาเหรอเอาเหรอเอาเหรอ
ก็ยังไม่ได้มี plan
ไม่ใช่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 
แต่ตอนนั้นคือก็มีข่าวออกมาว่าโอ้โหตายนักข่าวไปตามแพนเค้กเยอะมาก
อืม
อ่า
อืม
สรุปว่า นึกว่าแพนเค้กจะแถลงข่าวแต่งงาน
เออ
ปรากฏว่าแพนเค้กเปิดยา
บัตรผลิตภัณฑ์
ยาสตรี
สตรี
อ่าอ่า
สตรี
ยาสตรี
อ่า
ยาสตรี
สรุปว่าคุณว่านะคู่นี้น่าจะไปได้น่าจะแต่ง
คู่นี้ไปได้แน่ๆเพราะว่าเป็นคู่ดวงคือเนื้อคู่จริงๆ
อ่า
อืมอืม
อืม
และอ้ำกับอ่า
แอมคุณแอม
แอม
แอมล่ะ
คุณแอม
อ่ะอ้ำแอมเนี่ยอันนี้เราไม่แช่งนะ
อ่า
เราพูดตามเนื้อความจริงๆเลย
เฮ้ออ้ำสายตรงอะ
ดวง ดวงอ้ำเนี่ยเขาเป็นดวงผู้หญิงดวงสูง
ครับ
ดวงสูงหมายถึงว่าดวงสูงจะมีอยู่สามแบบดวงสูงแบบแรกก็หมายถึงว่าคือดวงสูงในขณะที่ถ้าผู้ชายดวงไม่ได้ตามเขาทัน
ไม่ถึง
หรือระดับไม่ถึงจริงเนี่ยคือก็อยู่กันไม่ได้
ครับ
อ๋อดวงแข็งดวงแข็งอืม
ไม่ได้หมายถึงความรวยหรือความดังนะแต่คือชีเกิดมาเป็นแบบซุปตาแบบที่ว่าใครจะไปไต่เท่าเขาเนี่ยมันลำบาก
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นผู้ชายที่เข้ามาก็ต้องแบบมีเกณฑ์ในการที่จะต้องอยู่กับเธอแล้วอยู่ได้
อืม
ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นแบบเศรษฐีมหาพันล้านอะไรขนาดนั้นไม่ต้องไม่จำเป็น
อืม ดวงต้องถึง
มันอยู่แค่เรื่องของดวงใช่ไหมฮะแล้ว
ใช่เหมือนดวงอย่างดวงคู่พิตักเนี่ยดวงคู่พิตักเนี่ยก็จะมีอังคารกับเสาร์มาเกี่ยวเพราะฉะนั้นเนี่ยบอกให้เลยว่าคือก็อย่างที่ข่าวออกมาตั้งแต่ช่วงสิบปียี่สิบปีที่แล้วตั้งแต่ความรักดีมากๆ
อืม
อืม
แต่เป็นความรักที่คือพันธุเป็นมฤตยูก็คือไม่สามารถมีลูกได้
อ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยืความรักก็จะจบอยู่ในที่
ม
แล้ว
สามีภรรยา
อ๋อ
แต่อยากรู้ใครแข็งกว่าใคร
อะไรแข็งคะ
ดวงดวง
อ๋อ
ดวงดวงดวง
ยังมีใครถ้าแข็งกับใครเนี่ยคือถ้าท่านถาม
เออแต่มันต้องอยู่มันแข็งแล้วแหละไม่งั้นมันอยู่กันไม่ถึงขนาดนี้
จริงๆค่ะเพราะว่าเป็นเป็นความรักที่ลงตัวเพราะนั้นเวลาความรักลงตัวแล้วคนที่เจอเนื้อคู่คนบนโลกนี้เนี่ย soulmate เนี่ยอาจจะเดินสวนไปสวนกันมาดูอยู่เยอะแต่คนที่จะมาคู่กันหรือว่าอยู่กันได้จริงๆเนี่ยน้อย
อ๋อ
ครับ
มาก
น้อยมาก
ครับ
อ่ะแล้วอย่างอย่างในปีห้าเจ็ดนี้เหลือใครมี
ที่จะไปเจอ
อืม
เกณฑ์ที่จะแต่งในปีนี้บ้างครับที่แบบว่าคนรู้จัก
อ่าชมพู่อารยาเนี่ยเดี๋ยว
ชมพู่
รู้จักกัน
ไปปลายปีเดี๋ยวลองดูจะต้องมี
อ่า
อ่า
เรื่องนี้ออกมามั่งแล้วก็แพนเค้กกับสารวัตรหมีอันนี้เชียร์อยู่แล้วเพราะว่า
ครับ
อืม
ยิ่งแต่งปลายปี 57 หรือต้นปี ห้าแปดเนี่ยยิ่งเฮงเพราะว่าตอนนี้เรื่องกิจการหรือธุรกิจที่ทำด้วยกันเนี่ยจะยิ่งไปได้ดีได้สวยงาม
อืม
มีคู่ที่อาจจะมีปัญหาบ้างไหมที่คุณดูดูดวงแล้ว
อืม มีปัญหามีไหม
ปัญหาเดี๋ยวมีพูดคู่หนึ่งก่อนคู่นี้ก็ทักตั้งแต่ตอนอปีห้าสี่เหมือนกันนะครับจนถึงปีห้าห้าก็คือคุยกับอย่างโอปอ
ครับ ครับ
อืม
อ๋อแม่โอปอ
หมอโอ๊ค บอกเลยว่าบอกว่านี่เธอปีห้าห้าเนี่ยเดี๋ยวจะได้รับงานชิ้นใหญ่มากๆเธอก็เป็นเอ่อเป็นของแบรนด์ใช่ไหมฮะ
อืม
อ่าเป็นพรี
พรีเซนเตอร์อ่า
เป็นพรีเซนเตอร์ก็ได้รับงานใหญ่มาเสร็จแล้วก็คือข่าวปลายปีปุ๊บเนี่ยพอชนเข้าปีท้ายปีห้าหกเนี่ยข่าวเรื่องแต่งงานมาแน่ๆ
เซนเตอร์
อืม
ทุกคนจะต้องเรียกว่าที่เจ้าสาวชัวร์
ตอนนั้นทุกคนหัวเราะเนาะ
อ่า
อ่า
ตอนนั้นไม่มีใครเชื่อนะ
ไม่มีใครเชื่อ
ว่าจะว่าจะแต่งใช่ไหม
เออ
ใช
เออ่
แล้วอย่างอ้ำอธิชาติกับคุณนัท
นัด
คุณนัทมีเลีย
มีเรียอ่า
อ้ามปฏิชาติน้ำมีเรียนเนี่ยถ้าเป็นความเห็นซันนี่ซันนี่คือว่า อย่าเพิ่งคิดเรื่องแต่งงานดีกว่า
อืม
อืม
เขาจะแต่งมิถุนา
เพราะว่า
เขาคบกันตั้งนานแล้วเนาะ
แล้วนะฮะ
เดี๋ยวก่อนความคิดเห็นของซันนี่คืออย่าเพิ่งคิดเรื่องแต่งงานดีกว่าเพราะคู่คู่นี้เนี่ยดวงเขาไม่ใช่ดวงแบบเนื้อคู่ปกติ
ตรงนี้
เขาเรียกว่าเนื้อคู่แบบเป็นมิตรแท้
ยังไง
อืม
คือยิ่งอยู่กันไปเนี่ยอยู่เป็นตายายอ่ะนึกออกไหมอยู่กันจนแก่จนเฒ่าจนเป็นเพื่อนกัน
เป็นเพื่อนอย่างเงี้ยเหรอฮะ
อืม
ไปใช่
โอ
อืมอืมอืม
คื
้
เพราะว่าดวงเขาแมทช์
อก็อยู่กันได้ยาวอยู่แล้ว
คือดวงเขาแมทช์กันเป็นแบบคู่มิตรจริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ยคำว่าแต่งงานมันคือเป็นแค่พิธี
เออ
เรียก
เท่านั้น
เอางี้เอางี้มีอีก
คู่
อืม
คู่หนึ่งแตงโมโตโน่
ใคร เออเออ
โอ้
ต้อง
เออเออ
โห
พูดอ่า
อันนี้คู่นี้ไม่พูดไม่ได้เพราะว่าเพิ่งมั่นกันสายฟ้าแลบเมื่อเนี่ย
อ่า อือฮึ
ปีที่ผ่านมา
ขอแก้ข่าวเรื่องหนึ่งก่อนอ่าแทนน้องแตงโมว่าคือถ้าบอกว่ามีการทำไสยศาสตร์และถอกมนต์ดำอะไรพวกนี้ไม่มี
ครับ
ตามดวงเนี่ยดูแล้วเนี่ยสะอาดสะอาดนะมันมีแต่ว่าถ้าบอกว่าโตโน่
อืม
หลงรัก โตโน่หลงผู้หญิงหรือโตโน่เนี่ยถอนตัวไม่ขึ้นเนี่ยใช่
อ
อืม
อันนี้เรื่องจริงเพราะว่าตกดาวเขาจะมีดาวเขาเรียกว่าดาวอุ่นในเรื่องของมหาเสน่ห์ของทางฝ่ายหญิงอยู่
ืมอืม
อืม
เพราะฉะนั้นเวลาเขามีการคบกันพวกนี้การสายฟ้าแลบของเขาเนี่ยมันโผล่มาอยู่แล้ว
ครับ
อืม
และยิ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยจะบอกให้ฟังว่าถ้าดาวของเขาทั้งสองคนตอนนี้เนี่ยนะคะถ้าสามารถฝ่าในหนึ่งปีครึ่งนี้ไปได้ ถ้าโหรทั่วประเทศจะรู้ดีเลยว่าราหูจะอยู่ราศีละประมาณปีครึ่งแล้วมีเสามาทับถ้าเขาฝ่าด่านตรงนี้ได้จริงๆเนี่ยเขาจะสามารถอยู่กันต่อได้เลย
อืม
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 แต่ถ้าฝ่าด่านปีครึ่งนี้ไม่ได้ไม่สามารถข้ามได้แล้วยังมีการหาเรื่อง
ครับ
หลายๆอย่างขึ้นมาไม่ว่าใครจะหาเรื่องให้เขา
ครับ
และเขาโต้ตอบกลับไปแล้วแต่เนี่ยสามถึงห้าปีเท่านั้นก็คือสามารถขาดกันได้เลย
อ๋อเหรอ
อืม
คุณเคยดูดวงของชาคริตกับวุ้นเส้นไหม
ดูจะให้ดูเดี๋ยวสดๆเดี๋ยวนี้ก็ได้
อ่ะ
อ่าดูดู
อ่ะ
โอ้ย
ดูดู
ดู
โอ้
เดี๋ยวก่อน
เลย
เตรียมฟัง
เดี๋ยวเขาบอกก่อนว่าวิชาดิฉันเนี่ยไม่ใช่มานั่งเปิดลัคนาแล้วก็ดูว่าอะไรตรง
เออ
เออดูดูจากอะไรดู
ไหนใครเกิดวันเกิด
คุณทำไง
จากอะไร
ไม่ต้องใช้วันเดือนปี
นางทักเลย
คุณ
เกิด
เออใช้อะไร
ทำยังไงคุณทำยังไง
เขาเรียกว่าวิชาทิพยานต้องขอบคุณอาจารย์ปู่ประทีปอัคราอายุเก้าสิบแปดปีแล้วเป็น
ครับ
สอนยังไง
เอ่อเป็นพ่อปู่โหรเลยแล้วก็
อืม
ครับ
เอ่อเราเรียนกับศิษย์เอกของอาจารย์เลย
ครับ
อืม
อืม
ถ่ายทอดกันมีไม่ไม่ถึงสิบ
นี่มันยังไง
อ่า
คนในประเทศไทยค่ะ
ครับ
ครับผม
เขาเรียกว่าทิพยาน
อ่า
ครับ
ก็สามารถถามตอนนี้ได้เลยจับยามตอนนี้แล้วบอกได้เลย
ครับ
อ่า
อยากรู้เรื่องอะไร
เหรอ
ชาคริตกับวุ้นเส้นอยากรู้เรื่องอะไร
อยากรู้เรื่องอะไร
ไม่รู้อ่ะ
ลูกลูกไหม
ผมถามแทน
อ่า
ลูกมาเมื่อไหร่
ลูกมาเมื่อไหร่ใช่ไหม
อ่า
จะไปมีกับเขาเหรอ
โอเค
ไม่ใช่
เหรอ
จะไปมีกับเขา
จะไปมีกับเขา
ฉันรับท้องแทนได้ไหม
อ่า
เออ โอเค อ่ะถ้าลูกมาเมื่อไหร่ตัวนี้จะลังชี้ไปให้ดูว่าอ่าลาภะของคุณชาคริตกับวุ้นเส้นเนี่ยนะคะลาภะเนี่ยไปตกอยู่ที่กระดุมพระหมายถึงว่าการกินกันอยู่หรือการใช้ชีวิตร่วมกันถ้าลาภะมาตกที่กระดุมพระแล้วตัวกระดุมพระไปตกที่ลาภะอันนี้เขาเรียกว่าสลับอนุเกษตรกัน
อืม
แปลว่า
แสดงว่าสามารถมีช่วง
แปลว่า
ทำให้ติดลูกได้ง่ายมากๆ
แล้วเมื่อ
อืม
ในช่วงสี่เดือนนี้
ไหร่ล่ะ
อืม
อ้าวแล้วทำไมไม่เดี๋ยวก่อนแล้วทำไมเขาเขาไม่มีตั้งนานแล้วล่ะ
เอาละเอาละ
สี่เดือนนี้
แสดงว่าเขาไม่ได้ทำอะไร
คือเขาไม่ได้ทำอะไรหรอกค่ะคือจริงๆคนเวลามีมีเพศสัมพันธ์
อืม
อืม
ฉันชู้สาวหรือจะแต่งงานอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคนเราจะมีบุตรเนี่ยจริงๆต้องไปถามมาก่อนนะว่าเขาถึงเวลามาเกิดหรือเปล่านะ
อืม
อ่าไม่ใช่ไม่ได้มีกันง่ายๆนะเขาบอกบางคน
อ๋อเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนั้นอ๋อ
ใช่บางคน
ใช่
เข้าใจเข้าใจ
ถึงขั้นติดกิฟก็มีแต่บางคน
อืม
ป่อง
อืม
โดยที่แบบยังไม่ทันทำอะไรปุ๊บใช่
ปุ๊บปั๊บรับโชคอ่ะ
อ่า
เขามา
ปุ๊บปั๊บรับโชค
เออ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 
แล้วเขามาแล้ว
แต่จะบอกให้ฟังว่าชาคริตกับวุ้นเส้นเนี่ยขยันทำการบ้านอีกสักนิดหนึ่งในสี่เดือนนี้เนี่ยอาจจะมีข่าวดี
ขยันหน่อย
เออ
เอาอย่างนี้
อ่า
เรามีคลิปคลิปหนึ่งมาให้ดู
อือฮึ
อืม
ลองไปดูกันหน่อยนะฮะเราไปดูกันก่อนแล้วกัน
คลิปนี้เด็ดมากด้วยค่ะ
อ่า
อ่าคลิปนี้เด็ดมากไปดูลองไปดูกันก่อนลองไปดูกันก่อน
อ่ะ
เปิดเพลงอะไรได้สนุกสนุกมาสักเพลง เฮ้ยไม่เอามาจริงๆเหรอ
ไม่ได้ดูเป็นเรื่องเป็นราว ตัวเองดูเป็นเรื่องเป็นราว
อ่ะ
อะไรอ่ะ
จริงๆแล้วมันเป็นการเกริ่น
ทำได้ไง
เออ
นำ นี่คือท่าอะไรคุณซันนี่
เกิน
มันมันคือเป็นการบริหารอะไรเหรอครับพี่
เดี๋ยวก่อนฉันเริ่มฉันเริ่มสับสนฉันขอพูดกันในห้อง
มันเกี่ยวมันเกี่ยวกับการดูหมอไหม
เดี๋ยวก่อนค่ะคือในห้องส่งทั้งหมดตอนนี้ดิฉันอยากรู้ว่าวันนี้ตื่นมาคุยเนี่ยมาทีเดียวเนี่ยเอาคุ้มเลยใช่ไหม
เอาคุ้มเลยคุ้มเลย
เอาทุกแง่เลยไหม
เออทำอะไรอ่ะ
ขอสาธุสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงที่นี่นะคะขอดิฉันได้เป็นพิธีกรในการตื่นมาคุยด้วยค่ะ
เออ
อ่าสาธุอ่า
เอาอย่างนี้ โชว์ซิท่าบริหารของคุณ
ถ้าโชว์แล้วจะจ้างไหมอ่ะ
อ่ามดดำคุณว่าอย่างไงนะฮะนั่นที่เป็นผู้ร่วมบริหาร
เออ บ้าก็นี่ไงแช่แต่เช้าเดี๋ยวเขาไปทำแช่แต่เช้าไว้วันหลังแวะเวียนมาบาง
เอา มีมีข้าวกินฟรีแล้วแวะมาทำไม่เป็นไรเลย
นี่ไง
อ่าน่ารักจริงๆเลย
ไม่เป็นไรอยู่ใกล้วูดดี้กับมดดำชาคริตพี่ตั๊กเราสบายใจ
โอเค
โชว์ก่อนโชว์ก่อนโชว์ก่อน
โอเค
ทำเป็นพูด
ไม่
โชว์ก่อนใช่ไหมกล้อง
เรื่องอื่น
มนุษย์มนุษย์ปกติทำไม่ได้นะท่านี้
นี้นะ
นะ
เออ
นี่นี่
คือมาทำไม่ได้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนต้องบอกก่อนว่ามันมีไว้ทำเพื่อ
เออ
ทำไว้เพื่อ
เพื่ออะไร
คือจริงๆแล้วเนี่ยคือคนอื่นก็ทำไม่ได้แต่มีเวลาเวลาเราขึ้นเวทีหรือไปไหนเนี่ยคนมักจะทำให้เราเรียกเสียงฮา
อ่า อ๋อ
อ๋อเล็กสิงห
เออ
entertain
บางทีอย่างอย่างพี่หม่ำเนี่ยก็จะเป็นแบบว่าขมิบก้น
า
เออ
อ่าอย่างประเทศ
อ่า
แล้วเราอ่ะ
ก็จะเป็นพยักหัว
อ่า
เออ
อย่างเงี้ยของเราก็จะเป็นแบบนี้
ของคุณทำหน้าอกขยับได้
ใช่
อันไหน
อ๋อเหรอ
กล้องมาดีๆกล้องดีๆนะฮะ
ลองสักนิด กล้องดีๆนะฮะว่า
อุ้ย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 
ว้าย ว้าย
อุ้ย
มีเพลงด้วยเดี๋ยวก่อน
เฮ้ย เฮ้ยทำไงอ่ะ
แล้วมาตรงจังหวะด้วยอ่ะ
แล้วไม่ได้ไปพร้อมกันสองข้างนะทีละข้างละข้างอ่ะ
เออใช่ใช่ เฮ้ย
อ้อ
โอ
พอ้แล้ว
ไม่
เมื่อยมะเมื่อยมะ
แต่
ไม่เมื่อย
นี่
เฮ้ยเก่งอ่ะทำได้ไงอ่ะ
ซิลิโคนนางไม่ได้ชั้นเดียวนะซิลิโคนทั้งหมดกี่ชั้น
ก็เธอเรียกฉันว่าซันนี่สีเต้าไม่ใช่เหรอ
สี่เต้าอ่ะนางมีสี่เต้าในตัวเองนะ
นี่สี่เต้า
โอ้โหโอ้อ่ะอ่ะ
เออเออเออเก่งอ่ะเก่งเก่ง
มาวันเดียวฉันขายหน้าไปทั่วประเทศเลย
เบรกกันนิดนึงเบรกกันให้ให้ให้มดดำเล่าเรื่องนี้ก่อนดีกว่า
ก่อนเบรกนิดนึงเลยฮะนี่ฮะเป็นงานใหญ่จริงๆเราขอ
เออ
อ่า
พูดถึงคำสั่งด่วนของผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมนะฮะ
คำสั่งด่วน
ครับ
สั่งด่วน
จะสั่งปิดสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่
ฮะ
เฮ้ย
สาม
มี
ฮะ
อะไรอ่ะ
เหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น
ในวันพุธนี้อย่าเพิ่งตกอกตกใจ
สิบห้ามกราเนี่ยเหรอ
สิบห้ามกราคมนี้ปิดสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สามที่นครพนม
อืม
อืม
นะฮะ
ทำไมอ่ะ
ตั้งแต่แปดโมงเช้าเป็นต้นไปแต่ไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรตกอกตกใจรุนแรงที่ทุกคนคิดนะฮะ
อ้าว
อืม
แต่ว่าซันไลเนี่ยเขาจะท้าพิสูจน์ประสิทธิภาพของน้ำยาล้างจานสร้างสถิติโลกใหม่บันทึกลง Guinness World Record เนี่ยนะฮะว่าซันไลถุงขนาดห้าร้อยห้าสิบมิลลิลิตรเนี่ย
โอ้ทำเป็นเรื่อง
อืม
อ่า
สามารถล้างจานได้มากที่สุดในโลก
โอ้โห
แล้วเขาก็จะเอาจานทั้งหมดเนี่ยมาเรียงต่อกันบนสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สามเนี่ย
โอ้โห
เยอะจนเรียงข้ามระหว่างไทยเนี่ย ไปถึงเพื่อนบ้านของเราเลย
ไปประเทศลาว
เป็น
ไปลาว
โอ้
เป็นการเดินทางของจานข้ามประเทศ
ได้เลย โอ้เราก็นึกว่า
ถูกต้องฮะ
อืม
ปิดเพราะอะไร
โอ้โหซันไลท์นี่จัด
อ๋อ
อืม
เต็มจริงๆนะเนี่ย
จัดเต็มสิ
จัดเต็มมากเลยจัด
จัดเต็ม
จัดเต็ม
เต็มมากเลยอืม
จริงๆมากเลยอย่างนี้อย่างนี้ต้องไปนะฮะ
อืม
ได้ข่าวว่า
นี่ร้านอาจจะไทยถึงลาวเลยเหรอ
ถึงเราฮะ
เออ
<laughs> ยาว
โอ้โหเลิศ
ผมว่างานนี้เนี่ยแน่นอนคงไม่พลาดเขาต้องพาดาราและสื่อมวลชนไปด้วยใช่
ขนาดนั้น
ถูกต้องเขามีสื่อมวลชนมีดารานี่นำทีมโดยนี่เลยฮะวีรภาพสุภาพไพบูลย์แล้วก็น้องมิ้นท์ณัฐวรา
ไหมมดดำใช่ไหม อ่
ไปแน่นอน
อืมเอาเป็นว่า
า
ไปร่วมพิสูจน์
ใครอยู่จังหวัดแถบๆนั้นแถวนครพนมพื้นที่ใกล้เคียงสามารถ
อืม
ไปร่วมกิจกรรมได้เลยในการสร้างสถิติโลกของซันไลค่ะแล้วก็ไปช่วยกันลุ้นว่าซันไลจะล้างจานได้ทั้งหมดกี่หมื่นในวันพุธที่ สิบห้า มกราคมนี้ตั้งแต่ แปดโมงไปจนถึง สิบโมงใช่ไหม
ครับที่
อ่าอ่า
อ่าที่สะพานมิตรภาพไทยลาว
สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สามนครพนมเนี่ยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เอาละครับเช้านี้ต้องขอบคุณคุณซันนี่มากที่ตื่นมาคุยกับเรานะครับแวะ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณ
อ่ะ
มาอีก
มากคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ปิดหน่อยปิดหน่อยปิดหน่อย
แวะมาบ่อยๆมากินข้าว
นะ ยังถามไม่หมดเลยมีคำถามอีกเพียบ
อ๋อมากินข้าวแวะมาได้ไม่เป็นไร
กินข้าวมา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 เออ
เออ อ่ะช่วงหน้านะฮะคู่แฝดที่เรียกได้ว่าฮอตมากเฮเดนโจชัวคุณผู้ชมกลับมาอีกครั้งหนึ่งในช่วงนี้เนื่องจากวันเด็กนะ
โอ้
ค่ะ
เราก็ต้องมีเด็กที่ฮอตที่สุดจะน่ารักขนาดไหนและดูซิว่าเมื่อเจอกับชาคริตเป็นครั้งแรกเนี่ยเขาจะทำอะไรพักกันแป๊บหนึ่งครับ
อ่า
อืม